สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่เลือกตั้งสหรัฐ สองพันยี่สิบ กับผมชัยรัตน์ถมยานะครับ เราจะติดตามความเคลื่อนไหวทุกแง่มุมของการเลือกตั้งสหรัฐกันทุกวันอย่างนี้ ในช่วงจับประเด็นข่าวร้อนทางททบห้า ช่อง หนึ่ง เอช ดี ไปจนถึงวันเลือกตั้ง คือวันที่ สาม พฤศจิกายนครับ ถึงแม้ว่าจะมีคะแนนนิยมตามอยู่ แต่ก็ดูเหมือนว่าความนิยมของทรัมป์เริ่มจะกระเตื้องขึ้นเล็กน้อยนะครับ ในขณะที่ความนิยมของโจไบเดนลดลงเล็กน้อยเช่นกัน แต่ถ้าไปดูแยกตามรัฐ โดยเฉพาะรัฐสมรภูมิหรือว่า Swing State จะมีความสูสีกันมาก นั่นก็ทำให้บรรดาผู้สมัครลงพื้นที่กันอย่างเข้มข้นครับ ทรัมป์นะครับก็ลงพื้นที่ที่ตามอยู่นะครับ ลงพื้นที่ไปถึง สาม รัฐด้วยกันเมื่อวานนี้ นั่นก็คือนอร์ทแคโรไลนานะครับ ไปโอไฮโอ แล้วก็ไปวิสคอนซินด้วยนะครับ ส่วนไบเดนนั้นในช่วงสุดสัปดาห์ก็จะโฟกัสอยู่ที่รัฐเพนซิลเวเนียนะครับ ส่งกัมมาลาแฮร์ริสกู้หูชิงรองประธานาธิบดีไปที่โอไฮโอ แล้วก็บารักโอบามาก็ไปช่วยหาเสียงอยู่ที่รัฐฟลอริดาครับ ไปดูการหาเสียงของทรัมป์กันก่อนนะครับ เมื่อวานนี้นะครับไป สาม รัฐ แต่ว่าเนื้อหาส่วนใหญ่ยังคงปกป้องนโยบายการรับมือกับเชื้อโควิด สิบเก้า ที่ถือว่าเป็นจุดอ่อนสำคัญของทรัมป์ โดยทรัมป์พยายามบอกผู้สนับสนุนที่รัฐโอไฮโอนะครับว่าสาเหตุที่จำนวนผู้ติดเชื้อในสหรัฐมีมากก็เพราะว่ามีการตรวจหาเชื้อมาก แล้วก็ยังวิจารณ์การรายงานของสื่อเรื่องผู้ติดเชื้อเพิ่มรายวันนะครับ โดยบอกว่าเขาเบื่อที่มีแต่ข่าวโควิดนะครับ แล้วก็รายงานแต่ผู้ติดเชื้อที่เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นที่มีแต่จะทำให้ประชาชนนั้นกลัว
Watermelon. He shed like a watermelon.
ทรัมป์พยายามที่จะบอกผู้สนับสนุนครับว่า
Guy, totally dishonest guy.
สถานการณ์โควิดกำลัง จะดีขึ้นแต่สิ่งที่
Made up my conversation. Remember, in the halls of Congress, said quid pro quo eight times.
สำคัญก็คือ มาตรการ ความช่วยเหลือทาง เศรษฐกิจของผู้ได้รับผลกระทบจาก
I didn't say it at all.
โควิด
Isn't it lucky I had a transcriber?
ยังคงค้างอยู่ในสภา ไม่สามารถ
Isn't it lucky?
ตกลงกันได้
Otherwise, it would be my word against Shifty Schiff.
แล้วก็คง ไม่สามารถตกลงกันได้ก่อนที่จะ
But think of it, think of it.
มีการเลือกตั้งนะครับ
So Adam Schiff, he's out there,
แต่ว่าที่นอร์ทแคโรไลนา
and he's talking about
ครับ ทรัมป์ยังคงมี อารมณ์ในการที่จะหยอด
what's taking place.
มุกตลกนะครับ
And here
ขณะที่กล่าวปราศัยกลางแดดจ้าว่าเขาอาจจะกลายเป็น lobster สีแดง แล้วก็ขอครีมกันแดด เดี๋ยวเราไปดูลีลาของทรัมป์ในเรื่องนี้กันครับ
Is that sun hot or what? Man, I'm gonna be a lobster. Do you mind if I cut this one at about one-third? Because I'm gonna be one hell of a sunburned person. Does anybody have some sun protection for your president, please? This is beautiful. Oh, man.
I said to my kids, stay out of the sun. Always use sunblock. Hey, always use sunblock. And here I am. That's really brilliant.
ดูแล้วก็ท่าทางอารมณ์ดีทีเดียวนะครับ ไปดูบรรยากาศฝ่ายไบเดนกันบ้างครับ ที่เห็นอยู่ต่อไปนี้นะครับ ก็จะเป็นจอห์นบองโจวีครับ นักร้องเพลงร็อกชื่อดังที่มาช่วยโจไบเดนหาเสียงนะครับ เดี๋ยวเราลองไปฟังเสียงร้องของบองโจวีกันนิดหนึ่งครับ
I spent twenty years trying to get out of this place, looking for something. I
ก็มีมากันให้ฟังสั้นๆนะครับ คือสุดสัปดาห์นี้เนี่ยไบเดนจะโฟกัสไปที่พื้นที่รัฐเพนซิลเวเนีย ซึ่งเป็นบ้านเกิดของเขานะครับ ก็ลงไป สอง จุดด้วยกัน เป็นการหาเสียงแบบ drive in ครับ โดยไบเดนบอกว่าไม่ต้องการที่จะให้การหาเสียงของเขาเนี่ยนะครับ เป็นการแพร่เชื้อ โจไบเดนก็ยังคงโจมตีทรัมป์ครับในเรื่องของการรับมือกับเชื้อโควิดโดยเฉพาะเรื่องที่ทรัมป์รู้มาก่อนหน้านานแล้วว่าเชื้อนี้นะครับมีความร้ายแรงแต่ว่ากลับไม่แจ้งประชาชน โดยให้เหตุผลว่าไม่อยากให้คนไปตื่นตระหนก นอกจากนั้นไบเดนยังย้ำนะครับว่าทรัมป์มักจะพูดเสมอว่าจะไม่ให้ความช่วยเหลือรัฐที่ไปเลือกผู้สมัครจากเดโมแครตแต่จะช่วยเหลือแต่รัฐที่เลือกรีพับลิกันเท่านั้น ซึ่งไบเดนก็ย้ำครับว่าถ้าเกิดเลือกเขาเป็นประธานาธิบดีนะครับเขาจะเป็นประธานาธิบดีของทุกคน แล้วก็ให้ความช่วยเหลือทุกคนไม่แยกว่ามาจากพรรคไหนครับ ไปดูความเคลื่อนไหวของกัมมาลาแฮร์ริสครับคู่ชิงรองประธานาธิบดีกับทรัมป์กันบ้างนะครับ เธอลงพื้นที่ไปที่รัฐโอไฮโอเพื่อกระตุ้นให้คนออกไปใช้สิทธิ์ล่วงหน้า โดยเธอให้สัมภาษณ์สื่อนะครับว่าเธอไม่ได้ให้ความสำคัญกับคำพูดของประธานาธิบดีทรัมป์ที่พยายามจะไปสร้างภาพให้เธอเป็นผู้หญิงที่มีแนวคิดสังคมนิยม โดยเธอบอกว่าเธอเป็นคนที่รักแล้วก็ภูมิใจในความเป็นคนอเมริกัน แล้วก็มีแนวคิดค่านิยมเหมือนกับที่คนอเมริกันทั่วไปมีครับ แต่ว่าที่มาประชันกันได้สมน้ำสมเนื้อกับทรัมป์หน่อยเห็นจะไม่พ้นคนนี้ครับ อดีตประธานาธิบดีบารักโอบามาที่ช่วยไบเดนไปลงหาเสียงที่เมืองไมอามีรัฐฟลอริดานะครับ ซึ่งได้ตั้งคำถามถึงบุคลิกภาพการเป็นผู้นำของทรัมป์ที่มีปัญหาและก็ชอบข่มขู่ไปฟังเสียงของโอบามากันครับ
Joe Biden's tough. You know, something that you can't really say about this president, he likes to act tough and talk tough. He thinks scowling and being mean is tough and being rude is tough, but when sixty minutes and Lesley Stahl are too tough for you, you ain't all that tough. You, if you gotta walk out of a sixty minutes interview, then you're never gonna stand up to a dictator.
อ่านะครับนั่นก็เป็นการปราศัยของโอบามานะครับซึ่งการให้สัมภาษณ์ที่โอบามากล่าวถึงนะครับเมื่อสักครู่นี้เมื่อวานเราได้นำเสนอไปแล้วครับที่ประธานาธิบดีทรัมป์ตัดบทการสัมภาษณ์กลางคันแล้วก็ไม่ทำตามที่ตกลงกันไว้กับรายการ sixty Minutes นะครับโดยหาว่าพิธีกรรายการเนี่ยไม่เป็นธรรมถามคำถามยากๆกับเขาแต่ว่ากับโจไบเดนกลับถามคำถามง่ายๆโดยเอาคลิปที่ถ่ายด้วยกล้องของทำเนียบขาวนี่นะครับมาเผยแพร่ก่อนนะครับโดยทรัมป์พยายามที่จะลดความน่าเชื่อถือของสื่อมวลชนที่เขากล่าวหามาตลอดว่าชอบรายงานข่าวปลอมนะครับโดยเทปการให้สัมภาษณ์ในรายการ sixty Minutes ของจริงนะครับจะออกอากาศคืนนี้ตามเวลาของสหรัฐอเมริกาครับ เอาละครับเดี๋ยวเราจะพักกันสักครู่ครับช่วงหน้าเราจะกลับมาติดตามประเด็นความสำคัญแล้วก็ปัญหาของการเลือกตั้งล่วงหน้าที่อาจจะเป็นปมสำคัญนำไปสู่ความวุ่นวายหลังการเลือกตั้งครั้งนี้ได้ครับ การเลือกตั้งสหรัฐในครั้งนี้เรียกได้ว่าเป็นการเลือกตั้งในภาวะ New Normal นะครับเพราะว่าผลจากการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า ที่เป็นปัจจัยทำให้จำนวนผู้ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้าสูงเป็นประวัติการณ์ครับ จนถึงขณะนี้เนี่ยมีรายงานนะครับว่าคนอเมริกันไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้าแล้วทั้งที่ไปคูหาเลือกตั้งล่วงหน้าและที่ส่งผ่านทางไปรษณีย์จำนวนกว่า ห้าสิบเจ็ด ล้านคนเกือบครึ่งหนึ่งของผู้ที่ไปใช้สิทธิ์ทั้งหมดเมื่อ สี่ ปีก่อนนะครับล่าสุดเมื่อวานนี้ประธานาธิบดีทรัมป์ก็ไปลงคะแนนล่วงหน้าแล้วเช่นกันโดยทรัมป์เนี่ยนะครับได้ย้ายการลงทะเบียนถิ่นที่อยู่ถาวรจากนิวยอร์กมาที่ฟลอริดาเมื่อปีที่แล้วก็ทำให้ครั้งนี้เป็นการลงคะแนนที่ฟลอริดาครั้งแรกของทรัมป์นะครับหลังจากที่ลงคะแนนแล้วก็ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อไปฟังดูครับว่าทรัมป์จะเลือกใครครับ
Yeah, good job. It was a really fantastic job.
Thank you, sir.
Thank you very much. Any complications in there? No, not much. It was a very secure vote. Much more secure than when you send in a ballot, I can tell you that. Uh, everything was perfect, very strict, right by the rules. When you send in your ballot, could never be like that. It could never be secure like that. Uh, they've done a fantastic job over here. Great people inside. So, uh, but it's an honor to be voting. It's an honor to be in this great area, which I know so well. And we're going to make three uh, stops today, big ones, big rallies, three big ones. Uh, crowds have never been, I don't think there's ever been anything like this. There's tremendous spirit. I hear we're doing very well in Florida, and we're doing very well, I hear, every, every place else. So thank you very much, and you're gonna be very busy today because we're gonna work you hard.
Uh, I voted for a guy named Trump. Thank you very much, everybody.
อืมนะ ก็เรียกว่าไม่ต้องเหนียไม่ต้องบ่ายเบี่ยงเลยครับ บอกตรงๆเลยครับว่าโหวตให้กับตัวเองนะครับ อย่างให้ที่ให้สัมภาษณ์ไปตอนต้นนั้นทรัมป์พยายามจะบอกว่าการโหวตทางไปรษณีย์เนี่ยไม่ปลอดภัยครับ อาจจะเปิดช่องให้มีการโกง ซึ่งในครั้งนี้เนื่องจากว่ามีเรื่องของโควิดนะครับ ก็ทำให้คนจำนวนไม่น้อยหันไปใช้วิธีนี้ ขณะที่หลายรัฐก็มีการผ่อนคลายกฎว่าสามารถที่จะให้โหวตทางไปรษณีย์ได้ โดยไม่มีเงื่อนไขใดๆขั้นตอนการลงคะแนนล่วงหน้าเป็นอย่างไรซับซ้อนแค่ไหน และจะส่งผลต่อการนับคะแนนในการเลือกตั้งครั้งนี้อย่างไร ไปติดตามเรื่องนี้ได้จากรายงานครับ
การลงคะแนนเสียงเลือกตั้งเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานในหน้าที่รับผิดชอบของพลเรือนชาวอเมริกันที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป ซึ่งก่อนจะใช้สิทธิเลือกตั้งได้ ทุกคนจะต้องลงทะเบียนก่อน มีเพียงมลรัฐนอร์ทดาโกตาเท่านั้นที่ประชาชนสามารถไปใช้สิทธิ์ได้เลย โดยไม่ต้องลงทะเบียนก่อนสำหรับการลงคะแนนเลือกตั้งในสหรัฐมีหลากหลายวิธี ซึ่งเทคโนโลยีการลงคะแนนเลือกตั้งก็เปลี่ยนแปลงตลอดเวลา แต่แบบดั้งเดิมก็ยังใช้อยู่บ้าง อาทิบัตรเลือกตั้งกระดาษที่ใช้วิธีกากบาทข้างชื่อผู้สมัครรับเลือกตั้ง เครื่องเลือกตั้งแบบคันโยก บัตรลงคะแนนแบบเจาะรูที่ต้องเจาะให้ตรงกับชื่อผู้สมัคร ขณะที่เครื่องอิเล็กทรอนิกส์เป็นอีกวิธีที่นิยมใช้แพร่หลาย โดยมีหน้าจอระบบสัมผัสแบบเครื่อง เอ ที เอ็ม แต่ยังต้องใช้บัตรกระดาษที่มีการระบายทึบวงกลมหรือลากเส้นโยง ก่อนจะนำไปสแกนเพื่อบันทึกการลงคะแนน อย่างไรก็ตามหลายมลรัฐเริ่มหันมาใช้เครื่องสแกนอย่างเดียว เนื่องจากเครื่องอิเล็กทรอนิกส์อ่านคะแนนผิด โดยผู้ใช้สิทธิ์จะลงคะแนนในบัตรกระดาษด้วยมือของตนเอง แล้วนำมาป้อนเข้าเครื่องสแกนที่มีการเก็บบัตรเลือกตั้งอย่างปลอดภัยขณะเดียวกันยังมีการลงคะแนนเสียงล่วงหน้าทางไปรษณีย์หรือ absentee voting สำหรับผู้ที่มีความจำเป็นไม่สามารถมาใช้สิทธิ์ในวันเลือกตั้งได้ อาทิคนชราหรือผู้พิการ สำหรับปีนี้คาดว่าประชาชนจะหันมาใช้วิธีการลงคะแนนเสียงเลือกตั้งทางไปรษณีย์มากขึ้น เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า หากไปลงคะแนนเสียงตามคูหาเลือกตั้งในวันจริง ท่ามกลางผู้คนจำนวนมากอาจเสี่ยงติดเชื้อได้แต่เรื่องนี้กลับเป็นประเด็นร้อนทางการเมือง เมื่อประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์จากพรรครีพับลิกันออกมาโจมตีว่าอาจเป็นช่องว่างให้พรรคเดโมแครตโกงการเลือกตั้ง จึงพยายามขัดขวางแผนการเพิ่มงบประมาณการไปรษณีย์ ซึ่งสร้างความไม่พอใจอย่างยิ่งให้กับฝั่งเดโมแครต คาดว่าปีนี้จะมีชาวอเมริกันถึง แปดสิบ ล้านคน หรือ เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ ที่จะเลือกลงคะแนนเลือกตั้งทางไปรษณีย์ หากเป็นไปตามนี้จริง จะนับเป็นการเลือกตั้งทางไปรษณีย์ที่มากสุดเป็นประวัติการณ์สำหรับการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐ ทั้งนี้มี เก้า มลรัฐและกรุงวอชิงตันดีซีที่เจ้าหน้าที่จะส่งบัตรเลือกตั้งทางไปรษณีย์ให้กับผู้ลงทะเบียนเลือกตั้งทุกคน โดยไม่ต้องทำเรื่องร้องขอ แต่ สามสิบห้า มลรัฐผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งต้องยื่นเรื่องขอลงคะแนนด้วยวิธีนี้ก่อน ขณะที่อีก หก มลรัฐผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งต้องแจ้งเหตุผลจำเป็นที่จะขอลงคะแนนด้วยวิธีนี้ จากนั้นผู้มีสิทธิ์
These options being expanded,
เลือกตั้งจะต้องส่งบัตรคะแนนเลือกตั้ง กลับมาก่อนหรือในวันเลือกตั้งคือวันที่สาม
there are court fights, sitting president
พฤศจิกายน
casting doubt.
แต่ ยี่สิบแปด มลรัฐจะนับคะแนนเฉพาะบัตรที่ส่งกลับมาทันเวลาเท่านั้น ขณะที่อีก ยี่สิบสอง มลรัฐจะนับคะแนนบัตรเลือกตั้งที่ส่งมาหลังจากวันเลือกตั้งด้วย โดยบัตรเลือกตั้งจะต้องมีวันประทับตราไปรษณีย์ก่อนหรือในวันที่ สาม พฤศจิกายนเท่านั้น ซึ่งอาจจะทำให้การนับคะแนนเลือกตั้งในปีนี้ใช้เวลานานกว่าทุกครั้ง และอาจจะยังไม่ทราบว่าใครเป็นผู้ชนะในคืนวันเลือกตั้งเหมือนทุกครั้งก็เป็นไปได้ ทีมข่าวต่างประเทศเรียบเรียง
ครับนั่นก็เห็นว่าเรื่องของการลงคะแนนล่วงหน้าในครั้งนี้เนี่ยนะครับมีการเปลี่ยนเงื่อนไขเพราะฉะนั้นไม่ต้องเป็นคนชราหรือว่าพิการก็ได้นะครับก็จะเปิดให้กับทุกคนที่อยากจะไปลงคะแนนล่วงหน้าได้ก็มีการถกเถียงกันอย่างมากครับถึงความมั่นใจว่าใบลงคะแนนที่ส่งทางไปรษณีย์จะถูกส่งไปยังคณะกรรมการการเลือกตั้งจะไม่มีการตกหล่นหายไปกลางทางนะครับโดยเฉพาะคนที่อยู่ในรัฐสมรภูมิหรือว่า swing state ที่มีความสูสีที่คะแนนไม่กี่หมื่นกี่พันคะแนนเนี่ยนะครับอาจจะเป็นปัจจัยชี้ขาดว่าใครจะแพ้หรือว่าชนะได้นอกจากนี้ก็ยังมีความกังวลเพิ่มเติมครับถึงเรื่องความปลอดภัยที่คูหาเลือกตั้งเนื่องจากมีแนวโน้มว่าอาจจะมีกลุ่มพกอาวุธเนี่ยนะครับไปเฝ้าตามคูหาซึ่งจะถือว่าเป็นการคุกคามและทำให้เกิดความกลัวไปติดตามประเด็นนี้ในรัฐสมรภูมิกันครับ เนื่องจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ทำให้มีคนออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้าจำนวนมากท่ามกลางความกังวลถึงความปลอดภัยของผู้มาใช้สิทธิ์และบัตรเลือกตั้งท่ามกลางการปล่อยข่าวลดความน่าเชื่อถือของข้อมูลจากรัฐ แฟรงค์ ลาโรส ประธานกกต.ของรัฐโอไฮโอจากพรรครีพับลิกันพยายามต่อสู้กับข้อมูลที่บิดเบือนในเรื่องปัญหาการลงคะแนนทางไปรษณีย์
We've seen, you know, large numbers of Ohioans that don't trust the mail now and feel that they have to drive to their board of elections to submit their absentee ballot.
แฟรงค์บอกว่าเราได้ เห็นคนโอไฮโอ จำนวนมากที่ไม่ไว้ใจ การโหวตทาง ไปรษณีย์แล้วก็ต้องขับรถไปหากอง กรรมการเลือกตั้งเพื่อ
That's certainly not the case.
ยื่นบัตรลงคะแนน
And I'm trying to remind Ohioans that just like my wife and I did, the best way to return your absentee ballot is, of course, to put it in the mail.
ล่วงหน้าเอง ซึ่งที่จริงแล้ว ไม่ต้องทำแบบนั้นเขาพยายาม บอกคนโอไฮโอ อย่างที่ภรรยาและตัวเขาทำว่าวิธีที่ดีที่สุดคือการส่งใบลงคะแนนทางไปรษณีย์ รัฐมิชิแกนซึ่งเป็นการแข่งขันที่สูสีเป็นอีกหนึ่งรัฐที่ถูกจับตามองในเรื่องการลงคะแนนล่วงหน้าซึ่งครั้งนี้มีการเปลี่ยนกฎให้ทุกคนสามารถไปลงคะแนนล่วงหน้าได้โดยไม่มีเงื่อนไข
Is protecting voters' health uh, and safety uh, in this very uh,
โจเซลีนเบนสัน ประธานกกตของรัฐมิชิแกนจากเด
uh, challenging political environment.
โมแครตบอกว่า การรักษาความปลอดภัยและ
For us, that's meant ensuring people know they can vote from home in the midst of a pandemic, ensuring people know if they vote in person on election day,
สุขภาพของคนลงคะแนน เป็นสิ่งที่ท้าทาย ต่อสภาพ แวดล้อมทางการเมืองใน ขณะนี้ นั่นหมายถึง ต้องให้คน สามารถโหวตจากบ้าน
they'll be met with election workers wearing masks and gloves and
ได้ในช่วงโรคระบาด แจ้งให้ผู้มา โหวตวันจริงได้รู้
sneeze guards, and
ว่า
that all the C D C guidelines to protect the health of our
ถ้ามาจะเห็นเจ้าหน้าที่ใส่ หน้ากากอนามัย ใส่ถุงมือทำ ตามกฎป้องกันสุขภาพ
workers and our voters will be in place at the poll, polling places on election day.
ของเจ้า หน้าที่และก็ผู้ที่มาลงคะแนนที่ คูหา
And then third, That also means protecting uh, our voters against efforts to intimidate them, to protect them from threats and harassment, particularly at the polls, but also in our absentee counting boards and at our clerk's office as well.
นอกจากนั้นยังต้อง ปกป้องผู้มา โหวตจากการถูกคุกคามข่มขู่ หรือว่าทำให้ ได้อาย โดยเฉพาะที่ คูหา รวม ถึงที่สำนักงานลง คะแนนล่วงหน้า และก็สำนักงาน ทะเบียน สิ่งที่เตรียมไว้รับความท้าทายคือการ
One of the things we've done, of course, to prepare for that challenge in particular, as you know, uh, is to ban the open carry of, of firearms in polling places on election day, which under my authority as the chief election officer for the state of Michigan, uh, we, we feel is well grounded in the law.
ห้ามพกอาวุธอย่างเปิดเผย ในคูหา ในวันเลือกตั้ง ซึ่งตามอำนาจของ ประธานกกตก็จะทำ ตามกฎหมาย การนับคะแนนในบางรัฐโดยเฉพาะรัฐสมรภูมิที่สำคัญอาจจะมีปัญหาอย่างมากในการเลือกตั้งครั้งนี้ อย่างรัฐมิชิแกนที่มีการขอบัตรลงคะแนนล่วงหน้าไปถึง สองล้านเจ็ดแสน ใบ ล่าสุดศาลอุทธรณ์กลับคำตัดสินของศาลชั้นต้น โดยกำหนดให้บัตรลงคะแนนล่วงหน้าต้องส่งถึงกรรมการเลือกตั้งภายในวันเลือกตั้ง ถ้าบัตรไหนส่งมาช้าจะไม่นับคะแนน หลังจากก่อนหน้านี้ศาลชั้นต้นอนุโลมให้มาช้าได้อย่างน้อย สิบสี่ วัน ส่วนที่รัฐเพนซิลเวเนียซึ่งเป็นรัฐสมรภูมิที่สำคัญบัตรลงคะแนนล่วงหน้าสามารถส่งกลับมาถึงหลังวันเลือกตั้งได้อย่างช้า สาม วัน แต่ผลการนับคะแนนทั้งหมดอย่างเป็นทางการอาจจะต้องล่าช้าออกไป เนื่องจากเพนซิลเวเนียมีกฎห้ามนับคะแนนบัตรลงคะแนนล่วงหน้าก่อน
I expect the overwhelming majority of ballots,
แคที่บุ๊กวอลประธานกกตของรัฐเพนซิลเวเนียบอกว่า
you know, certainly received before, on or before Election Day,
คาดว่าบัตรลง คะแนนส่วนใหญ่ที่ได้รับ ก่อนหรือว่าใน
to be counted within a matter of days.
วันเลือกตั้ง อาจจะต้องใช้เวลานับ
So,
หลายวันและอาจจะต้อง
you know, by Friday, I think the overwhelming majority of ballots will be counted.
ใช้เวลานับไปจนถึงวันศุกร์ถึงจะ นับได้หมด ตอนนี้มีผู้ลงคะแนนล่วงหน้าที่เพนซิลเวเนียแล้วประมาณ หนึ่งล้านห้าแสน คน การนับคะแนนบัตรลงคะแนนล่วงหน้า การตั้งคำถามเรื่องความปลอดภัยของการลงคะแนนทางไปรษณีย์น่าจะกลายเป็นประเด็นใหญ่หากผลการเลือกตั้งออกมาสูสีกันมาก ที่ผ่านมาประธานาธิบดีทรัมป์มักจะบอกกับผู้สนับสนุนว่าเขาไม่เชื่อการลงคะแนนทางไปรษณีย์เพราะอาจเปิดโอกาสให้มีการโกง รวมถึงมีการบอกให้ผู้สนับสนุนออกไปสังเกตการตามคูหาเลือกตั้งซึ่งทำให้หลายฝ่ายเกรงว่าจะมีกลุ่มนิยมคนขาวสุดโต่งพกอาวุธไปยืนอยู่ตามคูหาเลือกตั้ง ซึ่งจะสร้างความหวาดกลัวให้กับผู้ที่มาใช้สิทธิ์ และอาจจะนำมาซึ่งความรุนแรงหลังการเลือกตั้งได้ เพนซิลเวเนียก็ถือว่าเป็นรัฐสมรภูมิที่สำคัญนะครับ อย่างที่กกตพูดไปเมื่อสักครู่ว่าการนับคะแนนอาจจะต้องไปจนถึงวันศุกร์การเลือกตั้งเนี่ยจะมีไว้วันอังคาร ก็หมายความว่าถ้าเกิดว่ามีคะแนนที่สูสีกว่าเราจะรู้ว่าใครจะเป็นประธานาธิบดีอาจจะใช้เวลาอีกหลายวันทีเดียวนะครับ ถึงจะตัดสินได้ ถึงแม้จะมีผู้ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้ากันมากแล้วนะครับ แต่ก็คาดว่าในวันเลือกตั้งจริงก็คือในวันที่ สาม พฤศจิกายน จะมีคนไปใช้สิทธิ์มากเช่นเดียวกัน แล้วก็น่าจะมีปัญหาเกิดขึ้น ซึ่งก็ได้มีการทำคลิปนะครับ แนะนำประชาชนออกมาว่าในวันเลือกตั้งพวกเขามีสิทธิ์ในคูหาอย่างไรบ้าง ไปติดตามชมคลิปนี้กันครับ
Here's a look at what you need to know about your voter rights on Election Day. Please bear in mind that some laws vary from state to state, so be sure to look up the voter laws in your state. If the polls close while you're in line, stay in line. Election officials cannot end voting until everyone who is in line has voted. If you make a mistake on your ballot, ask for a new one.
If the machines are down at your polling place, ask for a paper ballot. If you forget your I D and one is required, ask to sign an affidavit swearing to your identity or vote with a provisional ballot. This one depends on the state. If you vote with a provisional ballot, you may be required to return to an election office within a few days after the election and present your I D to have your ballot counted. It is a federal crime to intimidate, threaten, coerce, or interfere with the right of another person to vote as he or she may choose. If you experience voter intimidation, you can give a sworn affidavit to a poll worker that you meet the qualifications to vote. You should also report intimidation to your local election officials. Their offices will be open on election day.
ครับนั่นก็เป็นคลิปที่ให้ความรู้กับประชาชนนะครับว่าเขาจะมีสิทธิ์อย่างไรบ้าง สามารถที่จะเรียกร้องอะไรบ้างในคูหาเลือกตั้งในวันเลือกตั้งครับในหลายประเทศการข่มขู่คุกคามในวันเลือกตั้งความรุนแรงหลังการเลือกตั้งอาจจะไม่ใช่เรื่องใหม่แต่ว่าสำหรับสหรัฐประเทศประชาธิปไตยใหญ่เป็นอันดับสองของโลกเรื่องแบบนี้ไม่ได้มีการพูดถึงกันมาหลายสิบปีแล้วนะครับแต่ว่าครั้งนี้นะครับมีการพูดถึงกันมากเพราะว่าประธานาธิบดีทรัมป์ได้กล่าวไว้ก่อนหน้านี้ว่าเขาไม่ให้หลักประกันนะครับว่าถ้าเขาแพ้การเลือกตั้งการเปลี่ยนผ่านอำนาจจะเป็นไปอย่างสันติครับ และทั้งหมดก็คือเลือกตั้งสหรัฐ สองพันยี่สิบ กับผมชัยรัตน์ถมยาในคืนนี้นะครับกลับมาเกาะติดความเคลื่อนไหวการเลือกตั้งที่จะส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นในโลกในอีก สี่ ปีข้างหน้าได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ในจับประเด็นข่าวร้อนทางททบห้าช่อง หนึ่ง เอช ดี วันนี้เราจะลาไปด้วยภาพการหาเสียงของอดีตรองประธานาธิบดีโจไบเดนจากพรรคเดโมแครตที่รูเซิร์นเคาน์ตี้รัฐเพนซิลเวเนียของสหรัฐโดยมีบองโจวีนักร้องเพลงร็อกชื่อดังมาร่วมแสดงคอนเสิร์ตสร้างสีสันในงานครั้งนี้ด้วยสำหรับคืนนี้ สวัสดีครับ